กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีพ่อทุกท่านที่เข้ามาหับชม ส่งน้องคำได้จ้าพ่อพรคือเก่าพี่น้อง เมื่อนี้กับน้องคำกับมา มาป่าอีกแล้วเด้อพี่น้องมาเบิ่งมาสมนกันว่าสิได้หยังกลับเมื่อพี่น้องเอ้ย ผากไอคิวไว้น้ำแม่ยายจื้นพี่น้องมาเบิ่งมาสมนกันเลยจ้า สิได้หยังกลับเมื่อเนาะวันนี้จะได้อะไรกลับบ้าน พี่น้องจ้า อาป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย เป็นไง ท่านป่าเอาให้เรียบ เพราะว่า บ่ให้เรียบอะไรเนาะเพราะว่า แม่ยายจื้นกับไอคิวไปอยู่เฮือนไป อยู่เฮือนพัก เป็นเอาลูกหายเขาก็เลยมาหาเนี่ยมาหาในอยู่แนวกินมากินแรง นี่เด้นี่ ท่านผู้ชม นี่คือ แมงขนูนพี่น้องเอ้ยแมงขนูนกับมันไข่เลยเนาะพี่น้อง มันไข่เลยเนาะงามไปเลยอัน ไข่เลยพี่น้องเอ้ยเอาจะเอาไว้ก่อน เฮ็ดไล่เฮ็ดเนาะถ้าแบบว่าเฮ็ดเอาไปเสียงเฮ็ด ฮัลโหลพวกห้อยยังเขียนอยู่ก่อน
อืมห้อยไก่ป่าบ่จัก
เนาะ
สบายดีเด้อป่าลุง
มันก็คือมันก็
น้องกิ๊กกี้เป็นตากล้องป่าลุง เป็นมือกล้อง
อืม
ห้อยไก่เขี่ยบ่หรือคนเขี่ยนี่
จ้ามีคนเลยห้อยไก่เนาะ พี่น้องอันนี้คือควายแมงขนูนพี่น้องเอ้ยควายจีนูนแมงจีนูนพี่น้อง เขาก็สิมาคุดกันเลยพี่น้องเอ้ย อืม ถึงแล้วถึงแล้ว นี่เนาะ แมงจีนูนพี่น้องถึงอีกแล้ว
ป่าลุง ถึงแล้วจ้า
แมน บางตัวมันอาจสิซ้อนกันอันนี้มันบ่ซ้อนเนาะ ไม่ต้องเขียนเฮ็ดบ่เขียน
เจ้าเขี่ยเฮ็ดเนาะ
อืม ได้หมด เตรียมผ้ากับเบรกเขาปะนะ พออีกแล้วจ้า ไม่ไก่ป่าป่ะ
จาก มาไหลเนาะ
ไก่ป่าป่ะจ๊ะมาเดี๋ยว พออีกแล้วพี่น้อง แมงจีนูน
พออีกแล้วปะลุง ขุดอีกแล้วจ้าปะลุง
ไม่ใช่สิเสียหูแล้วตัวนี้อะไรแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้วจ้า หาควายให้ด้วยนะจ๊ะหาควายให้ด้วยนะ
พอควายอีกแล้วปะลุง ถึงบ่
นี่เลยจ้าพออีกแล้วจ้า
อืมได้อีกแล้วปะลุง
ยุ่งได้หลายพี่น้องเอ้ยยุ่งกันหลาย
พออีกแล้วปะลุงควายนี่
มันก็จะเป็นเบาด้วยคุยนี่เพราะว่าฝนตกหลายมื้อ
บรรยากาศธรรมชาติเนาะปะลุงเนาะบ้านนอกบ้านนาเฮากะ ยามแลงก็สิมาหากินแบบนี้แหละเนาะปะลุง ตามป่าตามดงตามโคกเนาะปะลุง มื้อนี้แม่จื้นบ่ได้มาปะลุง เฮามากันสองคน น้องกิ๊กกี้เป็นมือกล้องให้เนาะ มากันสองคน แม่จื้นบ่ได้มานำแม่จื้นเอาน้องไอคิวเนาะปะลุง
เก่าพี่น้อง ยุ่งก็หลายหลายเพราะว่ามันอยู่ป่าเนาะพี่น้อง
ได้อีกแล้วปะลุง
ยุ่งก็หลายพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆดูละมันไข่แล้วนี่ ท้องเนื้อเห่ออยู่ ท้องเห็นเออเห่ออยู่พี่น้อง
อ
เข้าป่าอีกแล้วเด้อ
ืม
บ่ได้อึด
เสียงป่าชะนีป่าเอิ้น พอพระ
บ่ได้อึดกล้วยแม่ขนุนน่ะ ไปเก่าตัวนี้โอ้ยบ่บ่มีซ้ำเนาะแม่งเอาจักมันยังอารมณ์ พอยังใจเอาไปคุดละขวดแล้วก็บุ่มเดียวเพิ่น เทียมกับบ่เขาเขา โอ้ย
กำลังคูดปลาลุงตอน
แม่ ไปแล้วถึงแล้วจ้า
โอ
ถึงแล้
ปลาลุง
วงามบ่พี่น้องตัวงามเนาะ
อันนี้คือควายแมงจีนูนปลาลุง
เอาไว้เสียวเสียว เสียวเยอะๆเลยแล้ว
ถึงแล้วบ่จ้า
ถึงแล้วจ้า
อืม
นี่เลย
ถึงแล้วปลาลุง ปลาลุงเบิ่งใกล้ๆ
ไข่ไข่พี่น้องไว้ทอด ทอดกรอบๆอร่อยอร่อย
อืม พูดอีกแล้วปลาลุง
ถ้าหักใหม่เลย เตรียมให้มัน
นี่กำลังขุดปลาลุง
ไปใส่ละวะ
ถึงบ่ ไปลุงตอนนี้ก็ขุดอีกแล้ว
ถึงอีกแล้วให้ปลาลุงมาเบิ่งดูลูกให้ปลาลุงมาเบิ่งดูนี่นะ ว้าว นี่เลยนี่เลยนี่เลย
อืมปะลุง
อัน ถ้านี่เราเหงาอยู่ไม่ได้เลิกพี่น้องเอ้ยตื่นตื่นหนึ่ง น้องตัวนี้ก็น้องกิ๊กกี้คุดพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง กินแมงขนมนำกันเด้อ
น้องกิ๊กกี้คุดบ่ฮู้สิได้หรือเปล่าเปลี่ยนกันคุดพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่เลย ถ้าไม่เห็นก็ไปคุยใหม่เพราะมันเก่าแล้วคุยนี่นะ
เก่ากับปะลุงเลย
ปะมาทางผู้ ผู้ย่างไปทางผู้ทางอีขาวผู้ จักสิได้หรือเปล่าพี่น้องเอ้ยเราไปต่ออีก สิได้เมื่อขวอยู่บ่เนาะร้านสาวคุดนี่เนาะ
อืม
เสียร้านฮะ
ผู้ไป
เออไปแต่ผมต้นหนาผมก็ได้ เราไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเขาคิดว่า เห็นท้องผ้ามันลายเนาะพี่น้อง เขาก็คิดว่ามันสิมีอันควายจิหล่อเนาะสุดท้ายกะ
เด้ดิ
ก็ได้คุดอยู่ควายจิหล่อนะคิดว่ามันสิมีเห็ดปวกเนาะค่ะว่าพี่อุ้ยน้ำแทงด้วยค่ะ น้ำปลาเกิบเซต เอาดีๆเดี๋ยวรอยเหยียบน้ำนะ
น้ำปลาเกือบเกือบที่ น้ำลายไปเลย
อืม บ้านตัวได้มีควายแมงขนุนหมุนอยู่เลย
อืม
ตัวใหญ่ๆค่ะไร
คุดอยู่เด้
โอ้ ได้ปะ
ได้ไปกิน
อืมมีแต่ป่าเห็ดปวกเบิดพี่น้องเอ้ยอันนี้นะมีแต่ป่าเห็ดปวกพี่น้อง เป็นป่าเป็นป่าในแม่นเบิดอะไรเนี่ย เดินหน้าพ่อใหญ่จ่อยพี่น้องอันนี้เนาะมันเป็นป่าเห็ดปวก เฮาก็เลยขวมหวยพากันมาคุดในนี่แหละกะ อันพาแม่ใหญ่น้ำไอคิวพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิเป็นอะไรเนาะ พาเบิ่งถ้าส้มนำกันว่าสิได้หลายหรือบ่แมงขนุนกะ
อ้าโถว่าโอเค
ฮะ
ผักไม่ใหญ่ในไอคิว
<laughs>
อ่ะ
วันนี้จะพาไอคิวได้แม่ใหญ่ปะ
ไอคิว
<laughs> อิว
อ้าว
ถึงหรือเปล่าเธอ
มันออกเลยเนี่ยโจกบุมี
มันจะได้ซีทำไมวันนี้นะคะ ฮะ
โจกบุมียางมันออกเลย
<laughs>
นั่นหูมันจะถึง
ป้าป้าป้าย่างไปก่อน ย่างต่อกิกกี้เอ้ยสิได้กินน้ำกิกกี้อยู่บ้านนี้ฮะ เลยแนวได้นะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องน้องคำกับมาป่าอีกเลยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิได้แม่งขนุนแม่ขัวหรือบ่เนาะพี่น้องให้ร้านสาวคูดกับเสียหูสองหูเลยพี่น้องเอ้ย เสียสองหูเลยพี่น้อง อันนี้มาเฮามาป่าพี่น้องแม่งขี้หนักหลายหลาย มันมาตอมหัวสงสัยหัวมินมาจักเลยแนวใด ได้อยู่บ่กิ๊กกี้ ได้อยู่บ่หรือแนวใด สิหมานอยู่บ่ถ้าเบิ่งถ้าส้มนำกันพี่น้องเอ้ย
โอ้มานมานปะลุง มานปะลุง เห็นแต่ปีกเนี่ยอยู่ เห็นแต่ปีกก็ต้องได้เองปะลุง
งานปลาลุง อืม
ปะลุงถึงแล้ว นี่จ้า
นี่ถึงแล้ว
ถึงแล้วปะลุงแมงขนง
อืม
เอาตาเลย เอาหรอกไปเลยปะลุง ว้ายยัง มันเป็นนูมาแหลนเขานี่นี่ปะลุง นี่ยำ
หนูบ่หรืออ่ะ
นั่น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 
อันนั้นขี้โจะขี้โก้น้อย
โอ้ สีละนู
เอาละอ่ะ อันนี้สนีพี่น้องเอ้ย สนีมานหรืออยู่บ่เนาะสนีนี่เนาะ
ขนาดป่วยมันสิจะเฮ็ดจังป่วยมันก็ว่าอยู่ไกลไกล
บ่ เป็นน้ำตาครับบ่เห็นหุ่งบ่นี่ โอ้สนีคุดมั่นเซยพี่น้องเอ้ย ได้บ่
รักเบิ่งโลด
เดี๋ยวนั่นจะเทีย
อ๋อ เปิดห้องสนีพี่น้องได้บ่ลอย โอ้สนีตาดีเนาะเบิ่งดูอะไรจักโตนับเบิ่งดู แถบซุมเฮาอยู่บ่นี่
เอาไปเลยค่ะ แต่จะโตว่า
ประมาณเช้าเนาะ
ต้องนับดอก
อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำแสดงลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย
ใส่แล้วทำไมแล้ว กินน้ำกันเด้อ
สิบ
คลิปใหม่พ่อกันอีกต่อไปพี่น้อง <laughs> สบาย
สบายดีพ่อแม่พี่น้
สบาย
ดีพี่
อง
ดีป่าลุง
น้อง
สิบเด้อค่ะสินาเบิ่งในหนึ่งสิบ
อืมมาเบิ่ง ป้าดโถอันนี้กะ แมงหมี่ไล่ลายเนาะ
ค่อยได้ซิไหนลอย
แมงหมี่แมงขี้นากลาย
เดี๋ยวสามตัว
โอ้เราเหลือเท้าอยู่หกโต
น่ามีการเหลือ
<laughs> สบายดีพี่น้องอ่า
เดี๋ยวก็เศร้าสี่ทั้งอยู่ในนี้